สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับ ตัว Official วี นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องแบมแบมกันที่มุกหรือแบมแบม ก็อตเซเว่นของเรานะครับ กับ Last Parade นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอ่าอีกเพลงหนึ่งนะครับที่เราเฝ้ารอเนาะหลังจากเพลงก่อนหน้านี้นะครับที่เราเคยได้ฟังไปนะครับ ก็กลับมาอีกทีหนึ่งก็เพลงนี้นะครับกับ มินิอัลบั้มที่สามของน้องนะครับ ที่มีชื่ออัลบั้มว่า BAMESIS นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดเนาะ <laughs> อาจจะเป็น BAMESIS ก็ได้เนาะแต่เราคิดว่าน่าจะเป็น BAMESIS นะครับทุกคนเราก็ไม่แน่ใจว่าความหมายคืออะไรเหมือนกันเนาะแต่ปล่อยเพลงนี้ออกมาด้วย teaser ชวนให้ขนลุกแล้วนะครับ พอเห็นตัว cover ของปกของอัลบั้มเอ้ยปกของ เอ็ม วี เพลงนี้แล้วก็ยิ่งขนลุกเนาะเพราะว่าน้องแสดงให้เห็นถึงดวงตาทั้งสองข้างของน้องที่แบบว่ามันสื่อความหมายอะไรบางอย่างเนาะที่มันน่าติดตามซะเหลือเกินนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูตัว เอ็ม วี กันดีกว่านะครับซึ่งก่อนจะไปดูก็เหมือนเดิมครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากจะ support กันนะครับก็สามารถ support กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ donate นะครับหรือจะส่งขอบคุณส่ง Super Thanks นะครับหรือจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัว Official เอ็ม วี นะครับ Last Parade จากแบมแบมเลยดีกว่าครับอืมดวงตาคู่นี้โอ้โห
Run it, run it, get it.
อือหื อ
Keeping that wheels in motion. 대지 위를 올린, flowing that wave like ocean. Every bad vibe is potion.
เอ็ม วี สวยมาก
Better get high on emotion. 눈을 뜨면 yeah, feel it, feel it, yeah, yeah.
อือหือ costume
Ever since we walk out slowly, 내리치는 lightning. Everything I do in my way feel like I'm a lion. Shout out, make it louder. Say so on the crowd. Everything look like a movie. Everything under my Macy's, yeah. We're not going down, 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 down.
อือหือ
We got that energy. We got, we got that energy.
costume
Go. We're not going down, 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 down. We got that energy. We got, we got that energy. Go. Yeah, last parade.
เออโอ้โหโอ้โห เอ็ม วี สวยมากจริงๆต้องมานั่งแกะความหมายแต่ละแบบแต่ละจุดเลยปะเนี่ยอืม
Nothing taking control of me, gotta set me free in by message.
โอ้โห
Everything looking like fantasy when it's you and me, we are masterpiece. Rampage, parade, let's say, let's be the last to leave. Black shades, red rage, let's make this night eternity. Shout out, make it louder. Say so on the crowd. Everything look like a movie. Everything under my maces. Yeah. We're not going down, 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 down.
ชอบ costume มากเลยอ่ะแต่ละชุดคือ
We got that energy.
เอาอยู่ ทุกลุคเลยอ่ะ
We got, we got that energy. Go. We're not going down, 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 down. We got that energy. We got, we got that energy. Go. Yeah, last parade.
Yeah Last Parade อือหือ Chapter สาม
Last parade, last parade.
สู้กันเองละ
Last parade, last parade.
โอ้โห เอ็ม วี สวยอ่ะ แล้วคือมันแบบนะ เราว่ามันมีความหมายอ่ะ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับตัว Official เอ็ม วี นะครับ เพลง Last Parade นะครับ จากแบมแบมนะครับทุกคน โอ้โห ตื่นตาตื่นใจ ตื่นตาตื่นใจเนาะนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดถึง เอ็ม วี เนาะ พูดถึงเพลงก่อนละกัน ก็จังหวะเป็นแบบว่า เขาเรียกเป็นแบบมีเดียมเนาะ ก็พอแบบโยกแบบโยกเบาๆโยกเบาๆแต่ถ้าสังเกตท่าเต้นแล้ว ท่าเต้นไม่เบาเลยจ้ะ <laughs> ท่าเต้นไม่เบาเลยจ้ะ แล้วก็โดยเฉพาะช่วงที่น้องแรปเนาะ โอ้โห มันมากนะทุกคนนะครับ ซึ่งความหมายของเพลงก็นั่นแหละไม่รู้ <laughs> ถ้าเขาสื่อออกมาด้วยตัว เอ็ม วี แล้วก็ชื่อเพลงเนาะ Last Parade ก็น่าจะพูดถึงคำว่า Last Parade มันหมายความถึงอ่าขบวน Parade ขบวนสุดท้าย ครั้งสุดท้ายอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็แต่ถ้าดู เอ็ม วี แล้วเหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องของการ สงครามระหว่างสองฝ่ายนะซึ่งเราก็แอบเห็นว่าจะมีแบมแบมอยู่สองเวอร์ชันเนาะสามเวอร์ชันเวอร์ชัน ที่เหมือนอยู่ตรงกลางกับเวอร์ชันที่แบบว่าอ่ะ ฝั่งสีดำมะที่แบบว่าถือธง ถือธงที่เป็นธงสัญลักษณ์ของแบมแบมอ่ะแล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะแบบออกโทนขาวๆที่แบบให้ feel scene นั้นจะ feel เป็นแบบ หนังถ้าไปคิดถึงหนังก็คิดถึง Mad Max นะครับเป็นแบบ ทะเลทะเลทรายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ทุกลุคของแบมแบมใน เอ็ม วี เอาอยู่ทุกลุคเลยอ่ะเออ ดีจังแล้วก็ จะบอกว่า costume สวยมาก costume สวยมากแล้วก็แบมแบมคือเอาอยู่พีซ represent ออกมาทุกจุดได้แบบว่าอย่างดีงามเลยนะครับแล้วก็ที่ต้องชื่นชมจริงๆก็คือ ด้วย เอ็ม วี เนาะกราฟิกสวยมากเลยอ่ะแล้วก็แต่ละเอ่อแต่ละซีนแต่ละจุดตำแหน่งของภาพเนี่ยเราคิดว่าเหมือนเขาซ่อนรายละเอียดความหมายต่างๆเอาไว้ในแต่ละส่วนของ เอ็ม วี เนาะนะครับซึ่งต้องไปสังเกตดูดีๆเลยว่าเพราะว่ามันจะแบบว่ามีภาพบางภาพใน เอ็ม วี อะไรเงี้ยที่เรารู้สึกคุ้นตากับเหมือนกับ อ่าที่เราเคยเห็นมาตามแบบประวัติศาสตร์ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับทุกคนเหมือนเขาเอาตรงนั้นมาหยิบใส่อันนี้เข้าใจส่วนตัวนะนะครับแล้วก็ เอ่อรอยเรียงออกมามันดูเป็นงานอาร์ตอีกงานหนึ่งที่แบบ มันสวยสวยงามแล้วประกอบกับว่าภาพสวยๆเหล่านั้นแล้วก็มีแบมแบมอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันมันมันดีนะครับแล้วก็อ่า อย่างที่บอกแหละด้วยเพลงที่แบบว่ามีจังหวะสนุกสนุกโยกไปโยกมาแล้วเราก็จะแบบอ่ะมันจะมีท่อนที่แบบว่า อ่ะ Last Palace อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีช่วงช่วงฮุกที่เขาแบบว่าพูดออกมาเบาๆแล้วก็จะแบบมีช่วงของการแบบเอ่อ ทำนองที่มาติดหูนะครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็เพลงเป็นเพลงนึงอีกเพลงหนึ่งที่น่าสนใจเนาะแล้วก็ โอ้โหเหมือนถ่ายทอดออกมาได้แบบว่าดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับแบมแบมเนาะนะครับก็ไปติดตามดู เอ็ม วี เพลง Last Parade กันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ BamBam X Abyss นะครับทุกคนก็ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจแบมแบมกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ BamBam X Abyss นะครับแล้วก็นอกจากเพลงนี้ก็ยังมีเพลงอื่นๆให้ได้รับฟังกันด้วยเนาะไม่ว่าจะแบบเป็นเพลง Short and Sweet นะครับเพลงที่แล้วเพลงเพลงก่อนหน้านี้เนาะของแบมแบมนะครับก็ไปติดตามกันเนาะนะครับสำหรับแบมแบมกันพิมุกนะครับก็ฝากน้องด้วยเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนจากกันนะว่าเหมือนเดิมยังไงฝาก น้องแล้วก็ฝากผมด้วยฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ